คุยกับคุณอาร์ตพศุตม์ค่ะ ในการรวมจิตอาสาขับมอเตอร์ไซค์รับส่งประชาชน ไปที่สายคุณอาร์ตพศุตม์บานแย้มนะคะ เป็นดารานักแสดงคุณอาร์ตคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีค่ะโอ้ตั้งแต่วันแรก
ครับ
ๆ เลยเราจะเห็นว่าคุณอาร์ตได้มีการแจ้งพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการรวมกลุ่ม ขับมอเตอร์ไซค์จิตอาสารับส่งประชาชน
ครับ
ร่วมส่งเสด็จพระพันปีกันด้วย อยากให้คุณอาร์ตเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตั้งแต่จุดเริ่มต้นอีกสักครั้งค่ะ
จริงๆจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่รัชกาลที่9ครับ
อืม
ก็เราเป็นมอเตอร์ไซค์กลุ่มแรกๆเลยมั้งครับที่ไปรับส่งประชาชนที่ไปท้องสนามหลวง
ค่ะ อืม
ก็คือเราแค่รู้สึกว่า ตอนนั้นมีข่าวว่าตอนสมัยรัชกาลที่9เนี่ยมีข่าวว่าแบบเหมือนมีวินเรียกเก็บ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนมีวินเรียกเก็บแพง
อาๆๆ
ในตอนที่ เรียกพระศพเสด็
อา
จมาสนามหลวง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสมัยรัชกาลที่9น่าจะปิดถนน
อืม
จะมีการปิดถนนเยอะเยอะเยอะกว่านี้
ค่ะ อืม
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่า พอมาถึงงานพระพันปีเนี่ย
ค่ะ
เราก็น่าจะทำเหมือนเดิมในสิ่งที่เราถนัด
อืม
อย่างเช่นแบบจะมีดาราคนอื่นไปทำแบบจิตอาสาอย่างอื่นมากเลยแต่กลุ่มเราจะเป็นกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วเราก็แค่รู้สึกว่า มันสามารถทำให้คนสะดวกสบายตรงที่เข้าไปสนามหลวงได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
เราก็เลยทำแบบในสิ่งที่เราถนัด
ค่ะ
ครับก็เลยแบบว่ามันเป็นโอกาสที่เหมาะที่แบบ
อืม
ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเกิดขึ้นซึ่งมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ดีแต่ว่าเราจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืมก็เลยช่วยกันช่วยพี่น้องประชาชนในการที่จะเดินทางมาสักการะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยอะนะคะอืมของตอนรัชกาลที่9หลายวันไหมคะคุณอาร์ตช่วยกันดูแลอยู่หลายวันไหมคะ
ครับ เกือบปีนึงครับ
โอ้โฮเกือบปีเลยเหรอ
ใช่ผมขี่ประมาณก็น่าจะ คือผมขี่ทั้งปีเลยอ่ะก็คือจน
อา
ผมขี่ตั้งแต่วันแรกแล้วก็จะมีไปหยุด
อืม
drop ตรงกลางๆแป๊บหนึ่งสัก2
ค่ะ
เดือนเลยประมาณเนี้ยแล้วท้ายๆไปปลายที่แบบ
อ๋อ
จะเหมือนสร้างพระเมรุจริงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็
ค่ะ
กลับมาขี่อีกก็ขี่ประมาณเอารวมๆก็น่าจะมีประมาณ200ถึง250วันประมาณนั้นนะ
อืม โอ้อ๋อคุณอาร์ตก็มาแล้วก็รวมจิตอาสาจะเป็นกลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยเหรอคะคุณอาร์ตในส่วนเบื้องต้น
เป็นจริงๆเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ผมกลุ่มหนึ่ง
อา
แล้วก็จะเป็นกลุ่มจิตอาสาที่เขาอยู่ตรงนั้นนะกลุ่มหนึ่งแล้วพอเขาเห็นพวก
อืม
คือเขาไม่ค่อยเห็นดาราทำแบบนี้ต้องพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเห็นดาราที่จะมาแบบว่า
ค่ะ อืม
เหมือนให้ประชาชนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็แบบ น้องน้องทำแบบโอเค
อืม
แล้วเรารวมกลุ่มกัน
อา
กับตรงนั้นก็เราก็เลยกลายเป็นกลุ่มใหญ่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็พอมาครั้งนี้ เราก็ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะมาทำแบบเดิม
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็เลย อยากทำแบบ เราเรียกว่าทำในสิ่งที่ถนัดนะครับพี่โอ๊คสิ่งที่ถนัดคือเราถนัดการ
อืมๆๆ
เหมือนกระจายคนออกเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเรามารับส่งคนอ่ะเราไม่ได้รับส่งคนกลับบ้านนะ
ค่ะ อาๆค่ะ
เราสมมติว่าเขาอยู่สนามหลวงเขาอยากไป วงเวียนใหญ่
อืมๆ
เราไม่ได้ไปส่งวงเวียนใหญ่นะเราไปส่งแค่ปากคลองตลาดให้เขาออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด
อ๋อ อา ค่ะไม่ใช่ว่าไปส่งถึงที่หมายขนาดนั้น
หมายถึงว่า ใช่หมาย
อืมๆๆ
มันมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราไปส่งอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นมิจฉาชีพไหมเป็นใครก็ไม่รู้
อ๋อ อามาหลอกนั่งรถฟรี
หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ เราจะไม่ไปส่งในที่เปลี่ยวๆเราจะไม่ให้มอเตอร์ไซค์คันเดียวไปในที่เปลี่ยวๆไม่เอาเพราะจะเป็นอันตรายกับพวกจิตอาสา
อ๋อ อืมๆๆ ค่ะ
ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นแต่เรา
อาๆป้องกันไว้ก่อน
save จิตอาสาไว้ก่อนใช่เราก็เลยแค่จะไปส่งตาม
อืม
BTS ตามที่ขึ้นแท็กซี่ง่ายๆที่ป้ายรถเมล์ต่างๆที่ออกมาจากตรงสนามหลวงสัก
อืมๆๆๆ ค่ะ
2-3 โลอะไรประมาณนี้ครับ
อาค่ะ
ใช่
จุดที่เราจอดอยู่จะอยู่ที่คือจากข้างนอกเข้าไปหรือจากข้างในออกมาคะคุณอาร์ต
ส่วนใหญ่จะเป็นจากข้างในออกข้างนอกครับ
ก็คือจากสนามหลวงออกมา
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันมีปรับแผนการเล็กน้อยครับซึ่งจริงๆแล้วตอนในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ค่ะ
คนเยอะตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
คนเยอะเยอะตั้งแต่วันแรกแบบ
มากค่ะ
ถาโถมแบบเยอะเยอะมากๆครับ
อืม ค่ะ
ใช่แต่พอมาพระพันปีนะครับ
ค่ะ
ในวันแรกๆเนี่ยเขายังเปิดให้ไหว้ตั้งแต่8 โมงถึง 4 โมงเย็น
ค่ะ
ซึ่งให้ไหว้พระบรมฉายาลักษณ์ครับ
มาฉายาลักษณ์ค่ะ
ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือรูปนะครับ
อาๆๆค่ะ
ใช่ เราก็เลยปรับแผนเพราะว่าช่วงกลางวันนะผมไม่สะดวก
อืม
ก็เลยปรับแผนกันว่าเดี๋ยวหลังวันที่9เนี่ยครับ
อา
เขาจะเปิดให้ไหว้ถึง3 ทุ่ม
ที่เข้าสักการะพระบรมศพเลยค่ะ
ใช่เขาจะน่าจะจัดพิธีข้างในเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะใช่ค่ะๆ
ใช่ก็เลยจะจัดให้ไหว้ถึง3 ทุ่มหลังจากวันที่9นะจะกลุ่มพวกผมอยู่ท้องสนามหลวงเป็นประจำเพราะตอนนี้จะเป็นกลุ่มจิตอาสาอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ย
อา ค่ะ อืมอา
เขาจะไปอยู่ตรงศาลฎีกา
ๆอา
เขาจะไปอยู่ตรงศาลฎีกาตอนนั้นเขา
ค่ะ
จะมีคนเยอะช่วง8 โมงถึง4 โมงเย็นเลยครับ
อืม ค่ะ ก็จะมีอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของกลุ่มของคุณอาร์ตเดี๋ยววันที่9พฤศจิกายนที่เปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพได้เลย
ใช่ ครับใช่ครับจริงๆจริงๆก็เป็นกลุ่มผมนะฮะที่อยู่ตรงศาลฎีกาก็เป็นกลุ่มเดียวกันซึ่งเราตั้งกลุ่มกันอยู่แล้ว
ก็ตรงนั้นเราจะไปประจำ อืมๆค่ะ อืม
ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ผมไปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอะด้วยความที่ผมเองอะผมขายของเนี่ยครับ
ค่ะ อืมๆอา
ผมจะไม่ค่อยสะดวกกะกลางวัน ผมจะสะดวกกะกลางคืนมากกว่า
ค่ะ
เราก็เลยจะมีมันจะมีกะกลางวันกับกะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆๆค่ะเรากำหนดเส้นทางไหมคะเราบอกประชาชนไหมพอไปส่งหน่อยเราบอกเขาไหมว่าเราจะไปตรงจุดไหนบ้างออกจากตรงสนามหลวงเราจะไปตรงจุดไหนบ้าง
ครับ ก็แล้วแต่เขาเลยครับแล้วแต่เขาบอกเลย
อ๋อเหรอคะอา ค่ะ
ใช่แต่ว่าที่บอกนะครับว่าสมมติว่าจะไปวงเวียนใหญ่เราก็ไม่ได้ส่งวงเวียนใหญ่เราจะส่งแค่ปากคลองตลาด
<chuckles> อาๆๆ
เขาจะไปปิ่นเกล้าเขาจะไปทาง
ใช่ๆๆ
นครปฐมอะไรเงี้ยผมก็จะไปส่งแค่ประมาณปิ่นเกล้า
อืม อืม
ข้ามสะพานปิ่นเกล้าไป
อืม
จะไป แถวแถวสนามม้านางเลิ้ง
ค่ะ
อันนั้นเราก็จะไปส่งแถวแถวใกล้ๆลาดดำเนินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อาๆๆ คือเหมือนกับเราก็จะไปส่งให้เขาต่อรถได้สะดวก
ใช่ใช่ครับก็คือไปในทิศทางสมมติเขาจะไปขึ้นเหนือ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเขามาข้างใน
เราก็ไปส่งเหนือเขาจะไปใต้เราก็ไปส่งทางใต้แต่ว่าแค่ไม่ได้ไปส่งในจุดหมายที่เขาปลายทางเขาเราไปส่งกลางทางเขา
อา อืม อืม อาๆๆใช่ๆอันนี้
ให้เขาไปขึ้นรถสะดวกขึ้นตรงนี้ครับ
ใช่อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเดี๋ยวจะว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าจะไปส่ง
ทำความพูดตลอดฮะ
บ้านเลย <chuckles> ไม่ได้ไปส่งบ้าน
พูดตลอด มีเหมือนกันครับคืออย่างนี้มีเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ค่ะ
กลุ่มเราอ่ะมันมาจากทั่วทุกสารทิศจริงๆ
อา ค่ะ
บางคนขี่จากนครปฐมมาเพื่อมาขี่มอเตอร์ไซค์บางคนจากนครชัยศรีมาบางคนจากราชบุรีมาแต่ถ้าเกิดมาสมมติว่า
โอ้ ค่ะ
จังหวัด บังเอิญแจ็คพอตพอดีว่า
อืม
พี่ผมจะกลับบ้านนครปฐมนะเดี๋ยวถ้ามีใครจะกลับนครปฐมซ้อนไปกับผมได้นะอย่างเงี้ยก็มี
อืมๆ อา ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้ประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าตรงจุดไหนหรือคันไหนจะเป็นจิตอาสาที่คุณอาร์ตพูดให้ฟัง
พี่โอ๊คถามดีมากเลยตอนนี้ผมกำลังสั่งทำเสื้อ
อา
200ตัวเป็นเสื้อกั๊ก
อา
เขียนว่ารับส่งฟรีแล้วก็ทำแฮชแท็กทำดีสร้างภาพเพิ่งสั่งไป200ตัวน่าจะเสร็จอาทิตย์นี้ครับ
อืม อืม อา
ใช่แล้วก็สั่งทำเสื้อเป็นเสื้อดำครับ
อืม
เสื้อดำ free size
ค่ะ
ไปอีกประมาณ1,000ตัวเพื่อเอาไม่ได้แจกคนมางานนะ
โอ้ เออๆ
คนมางานอ่ะมีเสื้อดำใส่อยู่แล้วแต่ว่าผมทำเหมือนตอนร .9 ร.9คือผม
ๆค่ะ อืม
ทำเสื้อดำ ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่า2,000 หรือ 3,000 ตัว
อ๋อ
ผมขี่มอไซค์แจกรอบกรุงเทพเลยแจกคนไร้บ้านนะครับคนไม่มีบ้านอยู่
โอ้ อ๋อค่ะ
คนที่อยู่ข้างทางคนที่เขา
อ๋อ
ยังใส่เสื้อสีสดๆแล้วเขาไม่มีเงินซื้อเสื้อดำ
อาๆ อาๆๆ
ผมก็ไปตะขี่มอไซค์ตะเวนแจกอยู่
โอ้
เป็นหลายวันอยู่เหมือนกัน
อ้อๆๆๆอ๋อแล้วรอบนี้เราก็ทำอีกเนาะใช่เพราะว่าบางคนเขาไม่มีเราก็จะเห็นอะนะคะที่เขาเป็นคนไร้บ้าน
ก็ทำเหมือนกันครับ ใช่ครับ
ที่เขาอยู่โอ้โอ้โฮดีมากๆเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะแจกคนที่เขาอยู่ตามแบบ ไม่ เราจะพูดไงที่สุดว่าคนไร้บ้านอ่ะคนไร้บ้านที่เขานอนอยู่ตามข้างทางครับ
อาๆๆๆใช่ๆเขาก็จะไม่ได้มีเสื้อผ้ามากนักโดยเฉพาะเสื้อผ้าสีดำ
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดหลับอยู่ผมก็จะไปวางให้เขา 2 ตัว
อา
3 ตัวว่ากันไป
อ๋อค่ะ
ใช่แต่เราก็จะทำไซส์ขึ้นมาแบบ
โอ้ดีจังเลย
รอบนี้ก็จะทำแบบน่าจะออกประมาณ44
อา
ตัวหนึ่งแล้วก็48ตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้
อาให้ใหญ่หน่อย ค่ะ
ซึ่ง ผมจะมาเมินจากสายตาว่าเขาน่าจะใส่ได้
อาๆๆให้ใหญ่หน่อยจะได้ใส่กันสบายๆแล้วใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเอาล่ะได้เลยคุณอาร์ตมีอะไรอยากจะสื่อสารเพิ่มเติมกับพี่น้องประชาชนอีกบ้างคะจากจิตอาสาของเรา
ก็เดี๋ยวจริงๆมีพี่น้องประชาชนอยากพี่น้องคนที่เขาเป็น FC ผมแล้วกันเขารู้ว่าผมทำอะไรอยู่
อื มๆๆ ค่ะ
บางไม่ว่าจะเป็นโควิดก็แจก PPE ทำอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มีคนอยากร่วมกับผมเยอะมากเลย
อืม
อยากร่วมกิจกรรมกับผมมากเลยแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่
ค่ะ
ประเทศไทยตอนนี้มันมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับการรับบริจาคผมเลย
อา
ยังหาทางก่อนว่าเราจะ บอกยังไงดีบอกยังไงดีให้มันไม่เป็นการรับบริจาค
อืม อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับแต่ว่ามันจะเป็นการร่วมด้วยช่วยกันไหมหรืออะไรไหมเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม เดี๋ยวแจ้งเนาะ
ขอคิดประเมินก่อนว่า มันจะไปในรูปแบบไหนที่มันจะไม่ดราม่าเพราะว่าเราไม่อยากให้มี
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่ ไม่อยากรับ
ดราม่าอะไรครับก็เลยแค่รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้ากำลังกลุ่มเราไหวเราก็จะไม่เปิด
อ่าอ่า
แต่จริงๆอ่ะโค้ชบอกไหวไม่ไหวพี่อาร์ตเอาเหอะหนูอยากช่วยก็มี
อืม ใช่เพราะว่ามันค่าน้ำมันอะนะคุณอาร์ตแล้วเรามาช่วยกันตั้งเยอะตั้งแยะด้วยจิตอาสาจริงๆอะใช่ไหมประชาชนที่มาช่วยขี่ด้วยไม่ไหวแต่ว่าอยากจะช่วยสนับสนุนอยากจะจิตอาสาตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออหรือว่าคุณอาร์ตสามารถจะเข้าทาง Facebook หรืออะไรประชาชนอยากคุยด้วยได้ไหมคะไม่ถึงว่า
ก็เดี๋
อยากจะถาม
ยวผมขอคิดวิธีอะไรให้มันถี่ถ้วนก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวรอดีกว่า อืม อ่าอ่าอ่า
จริงๆมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสดราม่าที่ผมบอกมันมีกระแสดราม่าเรื่องรับบริจาคจริงๆมันมีเข้ามาคนที่เขาเคยทำกับผมประจำ
อืมอืม อืม อ่า ค่ะ
มันมีเข้ามาแล้วผมก็จะไปยัดใส่มือให้ตามคนที่เขามาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เรารู้ว่าเอ้ย
อืมอืมอืม
บ้านเขาไม่มีเว้ย
อ่าอ่า
เขาแย่เว้ยเราแค่ดูเขาก็รู้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะมากครับ
ค่ะ อืมอ่าได้เลย
ก็เลยแล้วก็เดี๋ยวจะฝากประชาชนที่มาแล้วกันครับก็จะมีอยู่2จุดที่แบบจุดใหญ่ๆที่จะมารับส่งประชาชนก็จะมีหน้าศาลฎีกา 1จุด
ค่ะ อ่า เอ้ย
แล้วก็จะมีหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์1จุด
แล้วก็ อ๋อตรงนั้นอืม
ใช่ครับ
อ่าได้เลย
ก็มาใช้บริการได้เหมือนเขาไม่มีคิดตังค์ถ้าคิดตังค์ยังไงก็แจ้งมาทางผมแล้วก็แอบถ่ายรูปมาหน่อยเพราะว่าตรงนั้นผมจะค่อนข้างซีเรียสว่าห้ามเก็บเงินคน
ได้ อืม อืม อ้าวล่ะได้เลยค่ะชัดเจนจากคุณอาร์ตนะคะคุณอาร์ตถ้าคืบหน้าเรื่องที่เราคุยอยู่ช่วงท้ายนี้ยังไงแล้วคุณอาร์ตก็แจ้งมาทางสถานีเราได้นะคะเดี๋ยวช่วยกันนะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้คุณอาร์ตพศุตม์สวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ ครับ นะ ได้ครับได้ครับ ยินดีครับพี่โอครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ตพศุตม์บานแย้มนะคะดารานักแสดงนี่แหละค่ะจิตอาสาอีกหนึ่งคนนะคะ มีรายงานว่าบริเวณท้องสนามหลวงนะคะประชาชนเดินทางเข้าสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์กันอย่างเนืองแน่นนะเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกกันอยู่นะคะอย่างอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นจิตอาสา ขับรถรับส่งฟรีคุณประวิตรวงศ์นิติกรอายุ 42 นะคะคอยบริการประชาชนจากประตูทางออกประตูพระบรมมหาราชวังมายังลานจอดรถท้องสนามหลวงนะก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่ารู้สึกผูกพันมาตั้งแต่เด็กเพราะแม่จะคอยเปิดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงให้เราได้ดูวันนี้ตนมาทำจิตอาสารับส่งผู้สูงอายุเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแล้วก็มีใจที่อยากจะมาช่วยปกติไม่ได้ทำอาชีพอะไรเป็นหลักนะที่บ้านทำหนังกลางแปลงตอนนี้หนังกลางแปลงเพชรบุรีราชบุรีเมืองกาญก็มีส่วนช่วยในการออกค่าน้ำมันนะคุณประวิตรเล่าว่าวันนี้เริ่มออกมาอาสาขับรถรับส่งตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะก็ขอเป็นครึ่งวันเช้าเพราะว่าต้องไปทำงานต่อนะคนมาใช้บริการเยอะมากวันแรกรับส่งไป 70-80 เที่ยวค่ะมีความสุขเวลาเขาบอกเจริญเจริญนะลูกขอบคุณนะโอ้บางคนจะให้เงินเราเราก็ไม่เอาบางคนเดินไม่ได้เมื่อสักครู่ก็ไปส่งมามีไม้สี่ขาพาไปส่งท่ารถเพราะเขาเดินไม่ไหวจะไปศิริราชเราก็ช่วยไปส่งที่ท่ารถเราทำได้แค่นี้แม้มันจะนิดเดียวจริงๆนะแต่ก็อยากจะช่วยกัน ตนจะน้อมนำคำสอนในเรื่องการทำความดีมาช่วยเหลือผู้อื่นตั้งใจจะรับส่งประชาชนทั้งหมด200วันโอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นายคมสันขุนพิบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือชั้นปีที่4โอ้น้องยังเรียนหนังสืออยู่เลยค่ะนะเป็นนักศึกษาปี4นะคะเป็นหนึ่งในจิตอาสารับส่งประชาชนก็บอกว่าช่วงนี้ปิดเทอมตัดสินใจรวมกลุ่มกันกับเพื่อน10กว่าคนอาจารย์ด้วย1คนค่ะอยากทำจิตอาสาเห็นข่าวพี่ๆทำอยู่ก่อนก็เลยมีใจอยากจะมาช่วยรู้สึกดีใจบางทีเห็นประชาชนลุงๆป้าๆบางทีเขาเดินไม่ไหวก็เป็นจิตอาสามาช่วยบางทีก็ได้น้ำใจเล็กๆน้อยๆตอบแทนเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะน้ำจิตน้ำใจตั้งใจจริงๆจะเป็นจิตอาสา ทีนี้ขสมก.นะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมก.ก็ได้มีการจัดเป็นรถ ชัตเทิลบัสบริการฟรีเชื่อมต่อสถานีขนส่งและจุดสำคัญ8เส้นทางมุ่งหน้าสนามหลวงได้แก่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สายใต้ใหม่สถานีหัวลำโพงสถานีเอกมัยบางใหญ่ สนามราชมังคลากีฬาสถานสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด2รถชัตเทิลบัสเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า6เส้นทางสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้แก่ท่าพระสนามชัย3ยอดสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้แก่สยามวงเวียนใหญ่รวม19คันแล้วก็เชื่อมต่อเรือโดยสารท่าเรือสะพานผ่านฟ้า2คันรวมถึงเส้นทางปกติผ่านสนามหลวง18เส้นทาง นี่แหละค่ะ ทำความดีนะคะทำความดีเป็นจิตอาสากัน